การมีวินัยคือกุญแจสู่ความสำเร็จ สวัสดีครับทุกคน ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ทุกคนต่างอยากประสบความสำเร็จ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเส้นแบ่งเล็กๆ ระหว่างคนที่ทำได้กับคนที่แค่ฝัน นั่นก็คือ วินัย หลายคนมีความฝันยิ่งใหญ่ หลายคนมีความสามารถเกินพอ แต่คนที่ก้าวถึงเป้าหมายจริง ๆ กลับเป็นส่วนน้อย เพราะพวกเขามีวินัย ไม่ใช่แค่ตอนเริ่มต้น แต่มีวินัยต่อเนื่องจนถึงปลายทาง 1. วินัย กุญแจดอกแรกสู่การเปลี่ยนแปลง วินัยไม่ใช่เพียงแค่การทำตามกฎ แต่คือการสร้างกฎให้กับชีวิตตัวเอง เพื่อให้เราก้าวไปในทิศทางที่ต้องการได้อย่างมั่นคง ในโลกที่เต็มไปด้วยการรบกวน และแรงดึงดูดจากความสบาย วินัยเปรียบเสมือนเข็มทิศที่ช่วยให้เราไม่หลงทางไปจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ มันคือพลังภายในที่ผลักดันให้เราเลือกที่จะทำในสิ่งที่มีประโยชน์ระยะยาว แม้ว่าสิ่งนั้นจะยากลำบาก หรือต้องใช้ความพยายามอย่างมากในระยะสั้น การเริ่มต้นสร้างวินัย จึงเป็นการเปิดประตูบานแรกสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิต 2. เมื่อแรงบันดาลใจจางหาย วินัยจะเข้ามาแทนที่ แรงบันดาลใจเป็นเหมือนเปลวไฟที่จุดประกายให้เราเริ่มต้น แต่เปลวไฟนี้จะมอดดับไปในไม่ช้า หากไม่มีเชื้อเพลิงอย่างวินัยมาหล่อเลี้ยง หลายคนมักหยุดทำสิ่งต่างๆ เมื่อความรู้สึกตื่นเต้นในวันแรกหมดไป และมักโทษว่าตนเองขาดแรงบันดาลใจ แต่ความจริงแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่รู้สึกท้อแท้ และไม่มีกำลังใจ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างคือ ความสามารถในการทำสิ่งที่ต้องทำต่อไปอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่รอให้แรงบันดาลใจกลับมา นั่นเพราะพวกเขารู้ว่าผลลัพธ์ไม่ได้เกิดจากความรู้สึก แต่เกิดจากการลงมือทำซ้ำๆ 3. วินัยทางจิตใจ การเอาชนะสงครามภายใน วินัยที่แท้จริงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทำพฤติกรรมภายนอก แต่ยังรวมถึงวินัยทางจิตใจ ซึ่งเป็นสงครามภายในที่ยากที่สุด การฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็งพอที่จะต่อต้านเสียงของความขี้เกียจ ความกลัว หรือความไม่มั่นใจที่คอยกระซิบให้เราผัดวันประกันพรุ่ง การมีวินัยทางจิตใจคือการที่เราสามารถเลือกที่จะคิดบวก เลือกที่จะลงมือทำ และเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ แม้ในวันที่เราไม่มีใครอยู่เคียงข้าง และต้องสู้กับเสียงในหัวของตัวเอง 4. วินัยในชีวิตประจำวัน พลังของสิ่งที่ดูเล็กน้อย อย่าคิดว่าวินัยต้องเริ่มต้นจากเรื่องยิ่งใหญ่เสมอไป วินัยที่แข็งแรงที่สุด มักเติบโตจากการทำเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ เช่น การตื่นนอนในเวลาเดิมทุกเช้า การดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว การจัดเตียงนอนให้เรียบร้อย หรือการอ่านหนังสือเพียง 10 นาทีต่อวัน วินัยเหล่านี้คือการสร้างหลักฐานให้กับสมองของเราว่า เราเป็นคนที่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองได้ หลักฐานเล็กๆ เหล่านี้จะสะสมจนกลายเป็นความมั่นใจและความน่าเชื่อถือในตัวเองที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว 5. ความสัมพันธ์ระหว่างวินัยและนิสัย วินัยเป็นเหมือนการสร้างสะพานเชื่อมไปสู่นิสัย ในช่วงแรกของการสร้างวินัย เราต้องใช้พลังงานและแรงใจอย่างมาก เพื่อฝืนตัวเองให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ แต่เมื่อเราทำสิ่งนั้นซ้ำๆเป็นระยะเวลาหนึ่ง สมองจะสร้างวงจรประสาทใหม่ขึ้นมาทำให้พฤติกรรมนั้นกลายเป็นนิสัยที่ทำไปโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก เมื่อวินัยแปลเปลี่ยนเป็นนิสัย มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเรา และขับเคลื่อนเราไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีแรงต้านทาน 6. วินัยคือการลงทุนในตัวเอง ทุกครั้งที่เราแสดงวินัย ไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้าเพื่อออกกำลังกาย การทำงานให้เสร็จก่อนกำหนด หรือการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นั่นคือการลงทุนในอนาคตของตัวเอง การลงทุนนี้ไม่ได้ให้ผลตอบแทนเป็นเงินในทันที แต่อาจให้ผลเป็นสุขภาพที่ดีขึ้น ความรู้ที่เพิ่มขึ้น หรือทักษะที่แข็งแรงขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือรากฐานสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในภายหลัง การมีวินัยจึงเป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ที่ฉลาดที่สุดในการสร้างชีวิตที่ดี 7. วินัยเอาชนะความสมบูรณ์แบบ หลายคนเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อย่างไฟแรง แต่กลับล้มเลิกไปเพราะความสมบูรณ์แบบที่คอยปิดกั้น พวกเขาอาจรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนถึงจะเริ่มลงมือทำ หรือรู้สึกท้อแท้เมื่อทำแล้ว ไม่ได้ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบตามที่หวังไว้ แต่คนที่มีวินัยจะเข้าใจว่าความสมบูรณ์แบบคือศัตรูของการลงมือทำ พวกเขาจะไม่รอให้ทุกอย่างพร้อม แต่จะเริ่มต้นทำทันทีที่ทำได้ และยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างทาง เพราะพวกเขารู้ว่าการลงมือทำซ้ำๆอย่างมีวินัยเท่านั้น ที่จะนำไปสู่การพัฒนาอย่างแท้จริง 8. วินัยไม่ใช่การทรมาน แต่คือการให้รางวัลตัวเอง คนส่วนใหญ่มองว่าวินัยคือการบังคับตัวเองและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ในความเป็นจริงแล้ว วินัยคือการมอบอิสรภาพและของขวัญให้กับตัวเอง อิสรภาพจากการถูกควบคุมโดยอารมณ์ชั่ววูบและความขี้เกียจ และของขวัญแห่งผลลัพธ์ที่หอมหวานในอนาคต เช่น สุขภาพที่แข็งแรง ร่างกายที่ฟิตขึ้น หรือการได้ทำงานในสิ่งที่รักอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเรามองวินัยในมุมนี้ เราจะพบว่ามันไม่ได้เป็นการลงโทษ แต่เป็นการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของตัวเอง 9. วินัยในการจัดการกับความล้มเหลว ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จโดยไม่เคยล้มเหลว แต่คนที่ก้าวไปถึงเป้าหมายได้คือคนที่มีวินัยในการลุกขึ้นยืนหลังจากที่ล้มลง พวกเขาไม่ปล่อยให้ความล้มเหลวเพียงครั้งเดียว กลายเป็นการล้มเลิกตลอดไป แต่กลับมองความล้มเหลวเป็นบทเรียนและโอกาสในการพัฒนา การมีวินัยในการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด และเริ่มต้นใหม่โดยไม่ท้อถอย คือคุณสมบัติที่สำคัญประการหนึ่งของคนสำเร็จ 10. วินัยคือการสร้างตัวตนที่คุณอยากเป็น ในท้ายที่สุด วินัยไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือที่ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายเท่านั้น แต่คือกระบวนการในการสร้างตัวตนที่คุณอยากเป็นในอนาคต การตัดสินใจทุกครั้งที่จะตื่นเช้า เลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หรือทำงานสำคัญให้เสร็จ คือการที่คุณกำลังปั้นแต่งตัวตนของคุณให้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่น และมีวินัย และในที่สุดแล้ว คุณจะไม่ได้แค่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย แต่คุณจะกลายเป็นคนที่คู่ควรกับความสำเร็จนั้นอย่างแท้จริง 11. วินัยเชิงยุทธศาสตร์ การเลือกทำในสิ่งที่สำคัญที่สุด วินัยไม่ได้หมายถึงการทำทุกอย่าง แต่คือวินัยเชิงยุทธศาสตร์ ในการเลือกทำเฉพาะสิ่งที่สร้างผลลัพธ์มหาศาล หรือที่เรียกว่ากฎ 80-20 หรือกฎ Pareto Principle ซึ่งกล่าวว่าผลลัพธ์ 80% มาจากสาเหตุเพียง 20%การมีวินัยเชิงยุทธศาสตร์คือการฝึกฝนตัวเอง ให้สามารถแยกแยะระหว่างงานที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ ออกจากงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน และเลือกที่จะลงมือทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอ วินัยประเภทนี้จะช่วยให้เราใช้พลังงานและเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด และก้าวไปข้างหน้าได้เร็วกว่าคนอื่นอย่างก้าวกระโดด 12. วินัยคือความซื่อสัตย์ที่ให้ไว้กับตัวเอง ความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา คือความสัมพันธ์กับตัวเอง และวินัยก็คือมั่นที่สุดความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นั้น การที่เราตั้งใจว่าจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และสามารถทำได้ตามที่พูดไว้ เป็นการสร้างความเชื่อมั่นและการนับถือในตัวเองอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่เราทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง เรากำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า เราคือคนที่เราสามารถพึ่งพาได้ และเราเป็นคนที่คู่ควรกับความสำเร็จในแบบที่เราต้องการ การขาดวินัยจึงไม่ใช่การล้มเหลวในการทำภารกิจให้สำเร็จ แต่เป็นการทำลายความซื่อสัตย์ที่ให้ไว้กับตัวเอง 13. วินัยสร้างโมเมนตัมสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำสิ่งยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากโมเมนตัมที่สร้างขึ้นจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน วินัยเปรียบเสมือนการออกแรงผลักล้อที่ยังไม่หมุน ซึ่งในช่วงแรกจะใช้แรงมาก แต่เมื่อล้อเริ่มหมุนได้แล้ว มันจะสร้างแรงเหวี่ยงที่ทำให้การเคลื่อนที่ในครั้งต่อไปง่ายขึ้นเรื่อยๆ การทำตามวินัยในวันนี้ จะทำให้เรามีแรงใจและพลังที่จะทำตามวินัยในวันพรุ่งนี้ และโมเมนตัมนี้จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ 14. วินัยกับการจัดการความยุ่งเหยิง ชีวิตที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ไร้ซึ่งความยุ่งเหยิงหรือความท้าทาย แต่คนที่มีวินัยจะมีความสามารถในการจัดการกับความยุ่งเหยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ วินัยคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราคงความสงบ และมีสติได้ท่ามกลางความวุ่นวาย เพราะเรามีหลักการและกิจวัตรประจำวันเป็นที่ยึดเหนี่ยว ทำให้เราไม่ถูกลากไปตามกระแสของปัญหา และสิ่งรบกวนภายนอก แต่ยังคงสามารถมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายและสิ่งที่ต้องทำได้อย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้ วินัยไม่ใช่เพียงแค่คุณสมบัติส่วนตัว แต่เป็นมรดกทางความคิดที่เราสามารถส่งต่อให้กับคนรอบข้างและลูกหลานได้ เมื่อเราแสดงให้เห็นถึงความมีวินัยในการใช้ชีวิต ความรับผิดชอบ และความมุ่งมั่น มันจะเป็นแบบอย่างที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใด ๆ การสอนลูกหลานให้รู้จักความสำคัญของวินัยตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่เพียงเพื่อสร้างคนที่มีความสำเร็จทางการงาน แต่เป็นการสร้างคนที่รู้จักคุณค่าของการทำงานหนัก ความรับผิดชอบ และการทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง ซึ่งเป็นรากฐานที่มั่นคงที่สุดของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีคุณค่า ขอบคุณครับที่รับฟังจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ